สวัสดีครับกับผม THENOTS เหมือนเดิมนะครับกลับมาอยู่ในเกม Skibidi Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมมาทำคอนเทนต์ Unit vs Insane เหมือนเดิมนะ โดยใช้ตัวละครประเภท Legendary นะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะ ไปดูเลยนะครับผมตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Scientist Camera Man นะครับ เป็นตัวฟาร์มเงินของเรานะ ต้องมีติดตัวไว้ทุกคนนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่ฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะครับในปัจจุบันนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Hacker TV Man นะครับ เป็นตัว Legendary ที่ค่อนข้างโกงอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวตี AOE นะครับ แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 6,250 นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 2,500 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.4 วินะครับผม ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการ hack Toilet เมื่อเลือดของ Toilet ต่ำกว่า 10%นะครับ ตัวนี้คือว่าโกงมากเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Amulet Drill Man นะครับ เป็นตัว stun นะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว damage เดี่ยวนะ โดย skill ของเขานั่นก็คือการกระทืบเท้านะครับทำ damage เป็น shockwave นะ แล้วก็ทำให้ Toilet ติดสถานะ slow นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินะ ตัวนี้นะครับมี DPS อยู่ที่ 12,500 นะครับผม damage อยู่ที่ 10,000 นะครับ ระยะอยู่ที่ 25 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.8 วินะครับผม ถือว่าเป็นตัว stun ตัวหนึ่งนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็โกงเหมือนกันนะ พอๆกับ Hacker TV Man นะครับผม นั่นก็คือ Energize TV Man นะครับ เป็นตัวตีหมูนะครับผม ตัวนี้นะครับ มี damage อยู่ที่ 7,500 นะครับ DPS อยู่ที่ 15,000 นะ แล้วก็มีระยะอยู่ที่ 28 และ cooldown อยู่ที่ 0.5 วินะครับผม ตัวนี้นะครับมี skill ก็คือการปล่อยมีดเป็นสายฟ้านะ และตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Summoner Pencil Man นะครับ เป็นตัว Legendary สาย Summon นะครับผม ตัวนี้นะครับมี damage อยู่ที่ 1,000 นะครับ DPS อยู่ที่ 5,000 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 30 และ cooldown อยู่ที่ 0.2 วินะครับผม ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการ summon Pencil Man นะครับ เดินตามทางเดินนะครับผม ตามจำนวนเลือดของเขานะ ขึ้นอยู่กับอัปเกรดนะครับผม โอเค ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปลง Insane กันนะครับผม เรามีร้านแนะนำสักครู่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือร้าน Kawip shop นะครับ ร้านบริการขาย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense นะครับ และก็ Skibidi Tower Defense นะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ร้าน Kawip shop บริการจำหน่าย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense บริการจำหน่ายเกมในเกม Anime Defender ใน rate ราคาสุดคุ้ม มีทั้งบริการจำหน่ายอดีไก่ rank 10 และไก่ดองเงินด้วยนะครับ และล่าสุดทางร้าน Kawip shop ก็มีบริการจำหน่าย Skibidi Tower Defense แล้วนะครับผม โดยมีทั้ง unit ระดับ Cosmic อย่างอัปเกรด Titan Computer Man ที่มี DPS สูงถึง 125,000 DPS และ Titan Cover Man สุด rare ที่มีแค่ 200 ชิ้นในเกมนะครับ และทางร้านก็มีการจำหน่าย unit เก่าๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ มันอยู่หน้า Toilet Tower แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเลือก Insane เลยนะ แล้วก็ปรับคูณ 2 แล้วก็ auto skip นะครับ ขั้นแรกนะ เดี๋ยวผมจะวางตัวแฮกเกอร์ก่อนนะครับผม Hacker TV Man นะ วางไปเลยนะครับ แล้วก็วางตัวฟาร์มเงินไปเลยนะ แล้วก็อัพเขาเลยนะครับผม อ้าว แล้วก็วางไป ตัวของ Hacker TV Man นะครับเขาเคลียร์พวก wave พวกนี้ได้เลยนะ 3 4 5 เลยนะครับผมสบายมาก นี่เลยนะครับ เนี่ยแฮกเลยนะ แล้วก็วางตัวฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อัพเขาเลยนะครับ โอเค อัพตัวฟาร์มเงินให้ครบเลยนะ เดี๋ยวอัพตัวฟาร์มเงินก่อนเลย ตัวนี้เคลียร์ได้สบายมากเลย ตัวต่อไปนะครับ เราก็อัพตัวแฮกเกอร์เลยนะ ให้ไปขั้นที่2นะครับผม เพิ่ม damage เป็น 1,500 เลยนะ แล้วก็อัพตัวฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับ wave ที่ 11 แล้วนะ ยังสบายอยู่เลยเวล2แฮกเกอร์ทีวีแมนเวล2ยังสบายมากเลยนะครับโดนแฮกไปพวกตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มเงินให้หมดก่อนนะครับ ชิวๆกันไปเลยนะ แล้วก็อัพขั้น4เลยนะครับผม โอเค ผมจะวางตัว Energize TV Man นะครับผมหาที่วางก่อนนะ เอาตรงนี้แหละ ตรงมุมๆ ตีง่ายดีนะครับ โอเค ตรงนี้แหละครับ วางไปเลย แล้วก็อัพเขาให้เต็มเลยนะ DPS อยู่ที่ 22,500 นะครับ ชิลมากเลยนะ เดี๋ยวผมวางตัว Summoner ก่อนนะครับผม ตัวที่ 3 นะ โอเค วางไว้ตรงนี้นะ มาแล้วนี่เขาจะ summon ตัวนี่นะ Pencil Man นะครับจำนวนเลือด 10,000 นะครับผม เป็นระยะเวลาทุกๆ 10 วินะครับผม เดี๋ยวผมวาง Energize อย่างเดียวนะ แล้วก็ตัวนั่น Armored Drillman นะครับ เดี๋ยวหาที่ให้ Armored Drillman ก่อนนะ แล้วก็อัพเขาให้ตันเลยนะครับ กระทืบเท้า ตุ่ม แล้วก็วางตัว Armored 2 ตัวนะครับ ไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ stun พวกตัวใหญ่ๆนะครับผม อัพเขาให้เต็มเลยนะ เจาะเข้าไปตัวกรงเล็บมาแล้ว เดี๋ยววางตัวนี่ก่อน Armored Drillman นะครับ แล้วก็โดน skill hack เข้าไปด้วย เรียบร้อย มาแล้วครับ Rocket เจาะเข้าไป แล้วก็เป็นพวกของเรา โกงมากเลยตัวนี้ โอเค ครบ 4 ตัวแล้วนะ ตัวนี้วางได้แค่ 4 ตัวนะครับผม ตัว Armored Drillman นะ เดี๋ยวผมวาง Energize TV Man นะครับผม ไว้ตรงนี้เลยนะ เอาให้ใกล้ที่สุดในตัวนี้เลย ดักไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขายตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็วางดักไว้ตรงนี้นะครับผมตัว Energize TV Man นะครับเขาสามารถตี Toilet ได้ประมาณ5ตัวเลยนะในการตีครั้งเดียวนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าโกงมากเลยนะตัวของเขาไม่ได้ตีสแปนนะครับผมอย่าเข้าใจผิดว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวตีสแปนนะครับแต่เขาเป็นตัวตีหมู่นะครับผม มันแตกต่างกันนะ อ๋อเต็มแล้ว ชิลมากเลยนะครับ แค่เว็บ40 30 40เนี่ยแบบสบายเลยมาแล้วตัวทรยศ โอเคขายตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ ขายให้หมด แล้วก็วางตัว Energize TV Man นะครับผมวางดักไว้เลยตรงนี้ แล้วก็วางดักตรงนี้เลย โอเคเต็มแล้วนะ เหมือนเอสโตจะหลุดนะครับผม ไปเลย เดี๋ยวผมใช้ skill กระทืบเท้าก่อนนะครับผมทำให้เขาติด slow นะโอเคติด slow แล้วนะครับผม เฮ้ยหลุดปะเนี่ย โอ้ยโดน skill hack ไปก่อน มาแล้วครับจากเกอร์นอตเป็นพวกของเราไปเลยนะ เดี๋ยวผมปรับตัวนี้นะให้มาเป็น weakness นะครับผมให้เขามาตีหลายตัวนะ ไม่ต้องมาเน้นแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว strongest นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว last นะครับผม โอเค ปรับเขาให้แบบนี้เลยนะจะได้ตีหลายตัวนะครับทำให้ stun ตัวอื่นนะครับผมโอเคชิลไปเลยแล้วก็กด skill สายฟ้านะครับทำให้มีเขาติดสายฟ้านะครับผมแล้วก็ตีเป็นกระแสไฟฟ้านะ นี่ไปเลยใช้เลยนะครับ โอเค wave ที่49แล้วนะไวมากเลย เล่นแป๊บเดียวก็ไวเลยเร็วมากเลยนะครับผม กระทืบเท้ากันเลยให้เขาติด slow นะครับกระทืบไปติด slow แล้ว โอเค wave สุดท้ายแล้วนะครับผมสบายมากเลย สงสัยต้องมี2คลิปแน่นอน กระทืบเท้าไปเลย ให้เอสโตทอยเลตติด slow โอเคเหลือไม่กี่ตัวแล้ว ตัวนี้ก็โดน stun นะครับผม เดี๋ยวผมขอขายตัวแฮกเกอร์ก่อนนะครับผม เรียบร้อย easy มากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านอื่นนะครับโอเคตัดไปเลยนะ โอเคนะครับมาอยู่ในด่าน Toilet Temple แล้วนะครับผมแล้วก็วางตัวแฮกเกอร์ TV Man ก่อนนะครับผม วางไปเลยนะ ให้เขาแฮกไปเลยนะครับ แล้วก็วางตัวฟาร์มเงินไปเลยนะ ตาม step เดิมนะครับผมเดี๋ยวผมอัพตัวแฮกเกอร์ TV Man เป็นเลเวล2ก่อนนะครับโอเคอัพไปเลยนะเดี๋ยวจะมีตัวโคเนอร์กับ Striker นะครับผม ตัวเลือดเยอะนะโอเคเดี๋ยวผมอัพเป็นขั้นที่3นะครับผม อัพไปเลยมาแล้ว Striker เกือบแล้วโอเคอัพขั้นที่4ต่อไปอัพไปเลยตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวางตัวนี่นะ ลาตัว Amulet Drillman นะครับผม วางไปเลยนะครับทำ stun นะเดี๋ยวผมต้องวางแฮกเกอร์ TV Man อีกตัวหนึ่งนะครับให้เขาแบบว่าแฮกเยอะๆนะให้แฮกตัวเลือดเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมวาง Amulet อีกตัวหนึ่ง วางไปเลยมาแล้วนะครับผมตัวกรงเล็บ เดี๋ยวผมปรับเป็นตัว last นะครับผมให้เขาตีตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวตัวที่3นะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นตัว strongest นะครับและตัวสุดท้ายนะครับปรับเป็นตัว นี่เลยนะ weakness นะครับผมโอเค วางครบหมดแล้วเดี๋ยวผมวางตัว energize TV Man นะครับ วางไว้ตรงนี้ ใกล้ฐานเกิดเลยนะจะได้จบดาวไวๆนะครับผม วางไปเลยนะแล้วก็อัพเขาให้เต็มเลยนะครับ มาแล้วครับ Rocket เดี๋ยวผมกดสายฟ้าก่อนเลย ที่จริงแล้วควรมีแค่4ตัวก็ผ่านได้นะครับคือตัวนี้นะ Scientist Hacker แล้วก็ตัว Amulet แล้วก็ตัว Energize TV Man นะครับก็ผ่านได้แล้วนะครับตัวที่5ไม่จำเป็นต้องเอามานะครับผมเพราะว่าตัวของเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะวางแค่4ตัวก็ผ่านแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขายตัวเงินก่อนนะเว็บที่40แล้วนะครับผมไปเร็วมาเร็วมากเลยนะ มาแล้วครับ วางดักไปเลยตรงนี้ โอเคฟันไปเลยนะครับมาแล้วครับ Astro Toilet เดี๋ยวผมกด stun เลย ไม่ใช่กดนี่กด slow ไอ้ stun น่าจะเป็นตัวนี่นะตัว Epic Last Drillman นะครับผม โอ้โหชิลมาก เดี๋ยวผมขายตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวางตัว Energize อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเควางไปเลยนะอุ้ยชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว Astro ไม่นะ สวยแล้ว แม่งด่านนี้แม่งเล่นยากมาเลยโอ้โห เจอ Astro กับไอตัว Juggernaut โอ้โหตัวพวกนี้แพ้เลยเดี๋ยวผมขอตัดไปที่สรุปก่อนนะครับโดยสรุปนั้นนะครับผมเซต unit ประเภท legendary นะ สามารถเอาไปลง Insane ได้ครับผมยินดีด้วยกับเจ้าน้องแมทอของเรานะแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเอาไปลงด่านพวก Toilet Temple หรือจะเป็นด่านรถไฟนะครับผมเพราะว่า ทางของเขานะครับจะเป็นทางที่แบบว่าเส้นโค้งน้อยมากเลยนะ จึงไม่เหมาะลงกับด่านที่มีเส้นตรงนะครับผมหรือทางโค้งน้อยนะครับเหมาะกับด่านที่เป็นด่าน Toilet Tower นะครับที่แบบว่าเส้นโค้งเยอะเส้นตัดเยอะนะครับผม โอเคนะครับถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง THE NOTS นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีอัปเดตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ไปละสวัสดีครับ